แนะนำให้รีบต่อสายเอาไว้ได้เลยค่ะที่เบอร์
กราบสวัสดีท่านผู้ชมแล้วก็ผู้ติดตามทุกๆท่านนะคะ วันนี้เรามาทานอาหารที่ร้านปักใต้นะคะ ซึ่งมีเมนูอร่อยมากเลยเนี่ยก็คืออ่าพริกกะปินะคะพริกกะปิแบบปักใต้นะคะ แล้วก็จะเป็นเมนูผัก นะคะจะเป็นเมนูผักนะคะ แล้วก็จะเป็นหมู หมูอ่าเหมือนรสแบบจี๊ดจ๊าดมากเลยนะคะ แล้วก็ตัวเนี้ยไม่รู้ว่าเป็นแกงอะไรแต่ว่าอาจารย์มาทุกครั้งก็จะกินแบบเนี้ยทุกครั้งแล้วก็ข้าวสวยๆนะคะ โอเค มาเลยค่ะท่านผู้ชมมาทานอาหารกันนะคะ
นี่ก็อร่อยคุณแม่ จะได้ตั้งแต่ สามสิบสามถึง สี่สิบเอ็ด นิ้ว แต่ถ้า
หมูค่ะ
คาราเบลแบบมานะ สั่ง extra free size ได้เลยค่ะ รอบสะโพกจะได้ตั้งแต่ สามสิบเก้าถึง สี่สิบเจ็ด นิ้วเลย เพราะฉะนั้นวันนี้คุณผู้ชมค่ะโปรโมชั่นวันืนี้นะคะ
อ มแซ่บหลาย
ค่ะซื้อ หก ตัวแถม หก ตัว ได้สีดำ หก ตัว สีเนื้อ หก ตัว สิบสอง ตัวแบบนี้ปกติราคารวมของแถมต้องมีจ่าย สี่พันหกร้อยแปดสิบ บาท แต่วันนี้ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น ที่สำคัญส่งฟรีนะคะ แต่ต้องรีบหน่อยนะคะ เพราะว่าเรามีให้แค่ เก้าสิบ เซตในรายการแซ่บพาซ่าตอนนี้เท่านั้น ต่อสายเอาไว้ที่เบอร์ หนึ่งสี่สี่ศูนย์ ได้เลยค่ะ ใครที่สะโพกใหญ่นะตัวนี้ยืดได้ถึง สี่สิบเจ็ด นิ้วนะคะ เพราะฉะนั้นยืดแบบ
โอ้กินร่วมถึงกันได้ประมาณนะ
ใส่แล้วเนี่ยเขายังเก็บกระชับได้ดีด้วยนะคะ
โอ้ นอนแต่ว่า
เนื้อผ้าใส่สบาย แล้วที่สำคัญ
พักชาตินี่
เขาเป็นใยธรรมชาตินะคะ ระบายอากาศ
หนูไม่ได้ สอนอยู่ที่โรงเรียนแล้วเหรอที่วัดแล้วเหรอ
สอนค่ะสอนค่ะ
ยังสอนเหมือนเดิมเหรอเอ็นไม่ค่อยเห็นไปออกสมุนไพรไม่ค่อยเห็นเลย
รุ่นนี้ใส่
ติดสอนหนูไปจะช่วงประมาณ
อ๋อ
ห้าโมงห้าโมงสี่สิบแล้ว
ครับ
อบรอบสองรอบก็หนีเลย
ตกตัวละแค่ แปดสิบสองบาทห้าสิบสตางค์แล้วราคาอยากให้ดูใกล้ๆเลยซูมเข้ามาได้เลย
สอนเกี่ยวกับพุทธศาสนาอย่างเดียวเหรอ
หนึ่งตัวนะ
หรือว่าวิชาอื่นด้วย
ท่านผู้ชมครับอยากจะบอกเลยว่าร้านเทมปุระร้านนี้ครับเด็ดมากเลยอยู่ท้ายตลาดมาคิชินะครับ
มาต่อนะคะ อืม
มาตามผมมา มาถึงแล้วจ่ายเงินที่ตู้แล้วก็ยื่นใบคูปองให้พ่อครัวได้เลยครับผม ซึ่งความพิเศษของร้านนี้นะครับเชฟเขาจะยืนทอดที่กลางร้านเลยครับจะมีตู้
มีไหมนี่ปั๊บเขาฟังดิ
เอาเออลืมให้ด้วยให้
เฉพาะที่เอาไว้ให้ทอดอยู่ตรงกลางร้านเลย
ว่างเก็บไปทุกมา
เราจะได้เห็น
นั่น
โอ้ครูโอ้ครูเลยนั่นก็โอเค
ขั้นตอนในการทำนะครับโหตื่นเต้นมากเลย สิ่งแรกที่เขาจะเริ่มทอดก่อนนะครับ ก็คือตัวเทมปุระผักครับ ซึ่งผมได้ไปยืนดูขั้นตอนในการทำคือเขาชำนาญมากเลยครับ เป็น master ของเทมปุระเลยครับผม
ไม่กินมากเลยครับ
คนแบบตื่นเต้นมากๆเลยครับผมโอ้ และเชฟเขาก็จะเริ่มเสิร์ฟแล้วครับ เขาก็จะเสิร์ฟเป็นอย่างๆไปนะครับ กุ้งยังไม่มานะ แต่เขาจะเสิร์ฟผักก่อน เราก็จะได้ทานแบบร้อนๆเลยครับ ตัวผักจะมีมะเขือม่วง หอมหัวใหญ่ และก็ฟักทองครับ มามาชิมกันดีกว่าครับ เริ่มจากมะเขือม่วง จิ้มซอสเข้าไปนะครับ คือแป้งเขากรอบมาก